เป็นประเด็นอีหยังขึ้นค่ะพี่น้อง
ครับผม
ถึงเกิดโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะ ของบอสนุ
ครับ
ผู้บริหารเสียงวิหคค่ะพี่น้อง มีโพสต์ออกมาเลยค่ะ ใน Facebook ส่วนตัวของเพิ่น แล้วเพิ่นก็พูดร่ายก็ยาวอยู่นะ
ครับผม
แต่ก็บ่แม่นว่าเพิ่นสิระบุหรือว่าพาดพิงชื่อไผนะคะพี่น้อง
ครับ
นาทีนี้นะคะบ่ฮู้แล้วว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะพี่น้อง บ่รู้ว่าเป็นมาแบบใดนะคะ
อืม
ก็ตอนนี้ก็คือขออนุญาตอ่านโพสต์ของบอสนุนะคะ ให้ฟังก่อนค่ะพี่น้อง
ครับ ครับผมขออนุญาตอ่านนะครับ
ค่ะ
อยู่ไผอยู่มั่นซะ อย่ามาโทษหรือเสียมเอาคนในวงผมไปอยู่นำเจ้าของเถาะคุณทำงานอยู่ค่ายใหญ่คุณโด่งดังไปแล้ว ผมยินดีด้วย อย่าลืมถิ่นที่เคยอาศัย ไม่ชอบผมผมไม่ว่าแต่คุณควรนึกถึงบุญคุณบอสหนึ่งบอสสองที่เขาให้โอกาสคุณบ้าง ใช่คุณมีความสามารถแต่ถ้าย้อนดูคลิปวันแรก จนถึงวันนี้คุณมาไกลมาก ถ้าไม่ใช่คำว่าโอกาสจากบอสหนึ่งบอสสองเขาเรียกว่าอะไร เขายังรักคุณเสมอ ไม่พูดก็เหมือนน้ำท่วมปาก หาเอาใหม่เถอะศิลปินอย่ามาคิดต่อคนในองค์กรผม อย่ามาชวนคนในวงถึงเขาจะแกล้งแหย่เล่นๆไม่ใช่เขาอยากไปอยู่กับคุณจริงๆคุณเล่นทาบทาม ใช่เงินมันเยอะแต่ความสบายใจของเขาต้องมาก่อนเหมือนกัน บ่ปากกับบ่แม่นว่าบ่รู้สึก อยู่นำผมมา4 ปีอึดอัดมาโดยตลอดอึดอัดหยังงง งง อันใดก็ได้สิทธิ์ดีกว่าหมู่จนคนในวงเครียดให้หัวหน้าวงพุ่นผมเงือด มิฉะนั้นหยุดพฤติกรรมแบบนี้หยุดทุกอย่าง และไม่ต้องมาท้าทายให้ไปออกรายการโหนกระแส ไม่ได้อยากดัง ไม่ได้อยากถูกต้องแต่อยากอยู่เฉยๆสงบสงบอย่ามาวุ่นวาย ไม่ได้อยากมีแสงทุกวันนี้แสงมาหาผมมากพอ กระแส อยู่ได้3 มื้อแต่ตำนานมันอยู่ตลอดชีวิต ผมดูแลคนเป็นร้อย ไม่เห็นแก่หน้าผมก็เห็นแก่หน้าคนที่ให้โอกาสพวกคุณบ้าง มันหนักมากพอแล้วขอบคุณเด้อข้องใจไหมโทรมาจ้า
พี่น้องคะ ก็เป็นแบบนี้เลยค่ะโพสต์นี้ แต่ว่า ตั้งแต่วันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมานะคะพี่น้อง
ครับ
เคยมีโพสต์โพสต์หนึ่งค่ะกับพาดพิงถึงบอส เสียงวิหคคือกันแต่บ่ระบุชื่อค่ะพี่น้องบ่ได้ระบุชื่อกันยาวคือกันค่ะ
ครับผม
ทางนี้นะคะสาวสีก็บ่ได้นำมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังเพราะคิดว่าเรื่องมันจบไปแล้วพี่น้องคะแต่ตอนนี้นะคะ
ครับ
เรื่อง นี่มันยังเกิดขึ้นอยู่
ครับผม
แต่ว่าสาวสีนะคะ ได้เบิงไลฟ์แม่น้องยูกิค่ะเพิ่นได้ไลฟ์ใน
ครับ
Facebook ส่วนตัวเพิ่นเพิ่นก็ไลฟ์ปกติเนี่ยค่ะพูดกับแฟนคลับนี่แหละค่ะพี่น้อง เว้ากับแฟนคลับเว้านัวหัวม่วนนะคะเพิ่นก็ว่าย่าน Facebook เพิ่นปิดกั้นเพิ่นก็เลย ไลฟ์สดนะคะ แล้วนะคะแฟนคลับน้องนะคะ ก็ได้บอกว่าให้แม่ไปเบิ่งโพสต์ของบอสนุ นะคะ เหมือนกับว่าแม่นว่าให้แม่บ่เหมือนกับว่าพาดพิงบ่จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคนที่บอกกับพิมพ์มาประมาณนี้แหละค่ะที่สาวสีได้ฟังนะคะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้นะคะพี่น้อง สาวสีบ่เห็นไลฟ์สดนั่นแล้วนะคะบ่รู้ว่าแม่บ่ได้โพสต์ลงหรือจังใดนะพี่น้องเพราะแต่ก่อนหน้าสาวสีเบิ่งนั่นคือช่วงเช้าค่ะพี่น้องสาวสีได้ดูสดๆเลย แล้วก็ได้ฟังแม่เว้าถึงการทำงานสนุกเฮฮาอยู่ค่ะพี่น้องพอมีคนถามแบบนี้ปั๊บแม่ก็บอกหาเลย หาโพสต์ที่บอสนุโพสต์เลย
ครับ
แล้วเพิ่นก็อ่านแล้วเพิ่นก็ ตัวกลางคือผู้นี้
อืม
อ่ะ พอก็ให้ต่อสายเลยต่อสายโทรหาเลย ต่อสายโทรหาคุณเสกเวทมนต์นะคะพี่น้อง เพราะว่าจากที่โพสต์บอกเนี่ยก็คือว่าเหมือนกับแม่ไปชักชวนเขามาอยู่วงน้ำค่ะพี่น้องแม่ก็เลยบอกว่าแม่บ่ได้ชวน แต่ว่าเขาทักมาหาน้องก่อน อันนี้คือเรื่องค่ะ แล้วแม่ก็โทรหา แล้วคนที่รับก็คือคุณเสกนั่นแหละ เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นก็บ่ได้ว่าแม่มาชวนไปอยู่นำ
ครับ
ค่ะ แต่ว่ามีคนกลางอีกทีก็คือคุณเบสค่ะพี่น้อง อันนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะ คุณเบสก็บอกว่าคุณเบสนี่แหละได้ยิน คุณเบสเป็นผู้ไปเว้า แล้วล่าสุดนะพี่น้องก็มีโพสต์ของคุณเบสค่ะ แล้วก็บอสนุแชร์ขึ้นมาเฟซเล้านะคะ ก็เลยได้เห็น กับโพสต์ว่า ผมคือศิลปินภายใต้การดูแลของเสียงวิหค โดยมีหัวหน้านก หัวหน้านุ หัวหน้าตั้มเป็นคนดูแล จะมองว่าผมเป็นต้นเหตุก็ได้ ผมขอโทษ แต่สิ่งที่ผมเห็นและอยู่ในเหตุการณ์สำหรับผมในตอนนั้น ผมมองว่าไม่ค่อยโอเค แต่พอได้ฟังรายละเอียดแล้ว ผมขอโทษพี่เสกด้วยครับ ผมรักบอสนก รักองค์กร ไม่อยากให้ใครเดินออกไปจากตรงนี้ เพราะทุกคนน่าจะเข้าใจสถานการณ์ดีว่าตอนนี้เป็นยังไง ผมมองว่าเราควรให้เกียรติกัน นึกถึงวันดีๆดีกว่าครับ ใครจะไม่ชอบเบสไม่เป็นไร แต่เบสรักหัวหน้า รักวง หวงอู่ข้าวอู่น้ำของเบส เบสไม่ดังเหมือนใคร แต่เบสมีหัวใจและจุดยืน พี่น้องคะ คืออย่างที่สาวสีบอกแล้วค่ะพี่น้องร้อยพ่อพันแม่ ร้อยพันความคิดพี่น้อง คนเฮาคิดบ่คือกัน
ครับ
แต่ว่าครั้งนี้นะคะ แม่ของน้องกับพ่อของน้องยุกินะคะ ได้โทรเคลียร์ใจกับบอสนุค่ะพี่น้อง
ครับผม
ทีแรกก็ขึ้นต้นมาก็เปิดแบบดูเดือดอยู่ค่ะพี่น้อง ก็คือแบบถามกันนี่แหละค่ะ แต่สาวสีคิดว่ามันก็ดีเนาะ
ครับ
ที่เขาออกมาคุยกันเนาะบาวโจเนาะ
แม่นครับดีที่เพิ่นคุยกันได้เหมือนได้ปรับความเข้าใจกันนำว่าเพราะว่าแต่ละคนคิดในมุมของตัวเองไม่เหมือนกัน
แม่นค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งคิดแบบนี้อีกคนหนึ่งคิดแบบนี้พอได้เอาความคิดมาปรับจูนเข้าหากันแล้วมันก็เฮ็ดให้เข้าใจกันมากขึ้นครับ
ค่ะ มันก็รู้สึกว่าโล่ง
ครับผม
โล่งอะค่ะพี่น้องก็คือว่านี่แหละค่ะ ต้นเหตุหรือตัวแปรหรืออะไรอาจจะไม่สำคัญเท่าความไม่เข้าใจพี่น้อง
ครับ
ความไม่เข้าใจนี่สำคัญเพราะว่าอย่างสาวสีคิดว่าคือคนเฮามักบ่คือกันคิดบ่คือกันเนาะสาวสีมักสี ขาวเบาโจมักสีดำจังซี่มันก็บังคับให้เขามักคือเจ้าของบ่ได้พี่น้องอีกอย่างมุมมองนะคะของแม่น้องยุกิก็คือว่าเพิ่นทักมาก็นึกว่าเพิ่นเดือดร้อน
ครับ ครับ อืม
ก็คือสิซอยกันเพราะว่าคิดว่าเพิ่นเป็นลูกอ่ะ
ครับ
ส่วนความคิดบอสนุก็คือว่าเพิ่น ลูกน้อง พระเอกหมอลำคนนั้นคือลูกน้องเพิ่นคือคนในองค์กรเอาไว้ไง
อืมอืมอืม
คือคนในองค์กรจะทำอะไรต้องผ่านหัวหน้าพี่น้อง
ครับผม
คือคนนับ300คนที่อยู่กับเสียงวิหกนะพี่น้อง
ครับ
คือทุกคนอยู่ในการดูแลของเสียงวิหกแล้วก็บอสทั้ง
ครับผม
3 มันต้องมีกฎและเกณฑ์นะคะไม่ใช่ใครจะไปรับจ็อบที่ไหนก็ได้พี่น้อง
ครับผม
ขั้นหัวหน้าบ่อนุญาตก็คือไปบ่ได้
ครับ
แล้วอีกอย่างนะคะมันเป็นแค่ เขาเรียกว่าความเข้าใจผิดกันนิดนึงอย่างเงี้ยเนาะเหมือนแบบ
อืม
คนที่ฟังก็อ๋อได้ยินอย่างนี้ก็คิดว่ามันเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะพี่น้องแล้วน้องเบสก็ขอออกมาขอโทษแล้วนะคะพี่น้อง
ครับ อืม ครับผม
ว่าที่เป็นต้นเหตุนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ที่จริง
ครับ
ทั้งสองฝ่ายก็คือจบกันแล้วล่ะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างทำงานนะพี่น้อง
แม่นแม่นครับ อืม
แล้วก็มีชื่อเสียงทั้งทุกทาง
ครับผม
อีกอย่างนะคะที่ออกมาเว้านี่ก็คืออยากฝากแฟนคลับค่ะพี่น้อง
ครับ
ว่าอย่าทะเลาะกันพี่น้อง
ครับผม
เจ้ามักน้องยุกิกะเชียร์น้องยุกิให้กำลังใจให้พลังบวกดีกว่านะคะ
ครับ แม่นครับ
เจ้ามักเสียงวิหกมักบอสนกบอสนูบอสตั้มเจ้าก็ให้กำลังใจเสียงวิหกค่ะพี่น้อง
ครับ
สาวสีเชื่อว่า บ่มีไผอยากให้ขัดแย้งกันหรอกโดยเฉพาะทาง
แม่นครับ
หัวหน้าเสียงวิหกเองนะคะทางน้องยูกิเอง
ครับ
พ่อแม่น้องยูกิเองก็ไม่อยากให้แฟนคลับมาตีกันเพราะเขา
ใช่ครับ
ค่ะพี่น้อง
แม่นครับพี่น้อง
อยากให้โฟกัสเรื่องงานเนาะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราก็ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ให้กำลังใจทั้งน้องยุกิให้กำลังใจเสียงวิหกแล้วก็ติดตามผลงานของเสียงวิหกกับน้องยุกิต่อไปครับพี่น้องครับ
ค่ะ แมนค่ะเวลาน้องไปแสดงหรือเสียงวิหกไปแสดงที่ไหนพี่น้องไปให้กำลังใจกันหลายๆเพราะว่าเพิ่นสิได้ปลื้มใจเนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะสุดท้ายแล้วก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องว่าอย่าทะเลาะกันเด้อคนเฮาคิดบ่คือกัน
ครับผม
นะคะ เรื่องราวที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าบทเรียนการก้าวเดินชีวิตพี่น้องคนเฮาต้องมี
ครับ ครับผม
ผิดพลาดมีพลาดพลั้งมีลืมกันได้นะคะ
ครับ
โอเคค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะสาวสีเมืองเลยกับ
เราโจดีไซน์ครับ
ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ
ครับผม
ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ